มาพี่น้องกินข้าวกับต้มมาม่า
พี่น้องเอ้ยบ่เคยจนบ่หูดอกได้กินข้าวแต่ในดอกใครแน่แต่ห้อยเกลือโอ้
ชีวิตก็เป็นแบบนี้ล่ะค่ะทุกคน มีขึ้นมีลงนะจ๊ะ เวลารวยก็รวยเวลาอัน
ย เหงื่อไหล
จนก็จนเด้อพี่น้อง
สัวสิได้แต่ละบาทไหลออกมาฟาดฟาดแซมน้ำตาหยดเมื่อยแห้ง
ต้องระวังตัวไว้เนาะ ต้องวางแผนทุกอย่างนะคะ เวลามันจะลงก็ลงเวลามันจะขึ้นก็ขึ้น
ผู้ฟังเอ่ย
ก็เหมือนออนไลน์เนาะพี่น้องเนาะ ทุกอย่างต้องใช้เวลา ส่ำนี้หงบ่เป็นหยังดอกจ้าชีวิตหงเงินทุกอย่างมาแต่น้อยละจ้ะ อดทนมาตั้งแต่น้อยๆแล้วนะจ๊ะนะ ก็จะมีวันนี้ ทั้งทำงานทั้งเรียนทั้งอดทน เรียนไปทำงานไปถึงจะใช้เวลานานกว่าจะจบ แต่ก็ยังสำเร็จนะคะเนาะ ถือว่าสำเร็จออนไลน์คือกันเนาะค่ะเนาะบ่รู้ว่าสิอั่นสิสิดนบ่สิอั่น นานบ่ก็สิสำเร็จ แต่ก็ต้องสิ สู้ต่อไปละจ้ะ สักวันต้องเป็นวันของเรานะคะ ทุกคน พี่น้องเอ้ย